งวด12ค่ะงวด56 59จังซี่แหมค่ะมาตลอดแล้วก็ งวด32นี่แฮงคักเลยค่ะเพราะว่าฝันว่าย่ามาบอก32ตัวเดียวมึงซื้อเอาโลดว่าซั่น ก็เลยบอกเขาว่าไปซื้อเอาโลดเด้อ2332นะซื้อล่างอย่างเดียวบ่ต้องเอาบนดอก มาแน่นอน ค่ะงวด23เนาะ มางวดเมื่อกี้ค่ะ กระซิบบอก883ค่ะ
โอ
งวดเมื่อกี้นี่
้ทางคุณห้องบักคักเลยพี่น้อง
ค่ะ
ห้องนี้หาห้องยากเลย
883 เลยค่ะมากระซิบแหมก็เลยอ๋อเพิ่นขยับปากเฮ็ดปากเฮ็
ขนาดกินข้าวยังได้ร้องเลย
ธรรมดาที่นี่
ดปากอีหยังเนาะเฮ็ดปาก
มันธรรมดาตัวนี้
ก็จังสิบอกอีหยังสักอย่างก็เลยเอาหูไปฟังค่ะเพิ่นก็เลยว่า883
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้มื้อนี้หลายช่อง <laughs> ตื่นเต้นเด้บัดนี้
เป็นจังไดก็ 10 งวดบ่ดังมันเป็นหยัง
<laughs> เอามันก็บ่ดังแล้วเนาะบ่ได้บอกไผหลายแหมค่ะบ่ได้ออกช่องแหม
มีแต่อากเอา
ค่ะอักเอาละ 10งวดละค่ะส่วนมากก็สิได้แต่2ตัว
10งวดเลยป่ะเจ๊ อืม
ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีงวด12ค่ะงวด56
อืม
59จังซี่แหมค่ะมาตลอดแล้วก็ งวด32นี่แฮงคักเลยค่ะเพราะว่าฝันว่าย่ามาบอก32ตัวเดียวมึงซื้อเอาโลดว่าซั่น ก็เลยบอกเขาว่าไปซื้อเอาโลดเด้อ2332นะซื้อล่างอย่างเดียวบ่ต้องเอาบนดอก มาแน่นอน ค่ะงวด23เนาะ มางวดเมื่อกี้ค่ะ กระซิบบอก883ค่ะ
โอ
งวดเมื่อกี้นี่
้ทางคุณห้องบักคักเลยพี่น้อง
ค่ะ
ห้องนี้หาห้องยากเลย
883 เลยค่ะมากระซิบแหมก็เลยอ๋อ
ขนาดกินข้าวยังได้ร้องเลย
เพิ่นขยับปากเฮ็ดปากเฮ็ดปากอี
ธรรมดาที่นี่
มันธรรมดาตัวนี้
หยังเนาะเฮ็ดปาก ก็จังสิบอกอีหยังสักอย่างก็เลยเอาหูไปฟังค่ะเพิ่นก็เลยว่า883แต่เจ้าของบ่ถูกดอกเจ้าของว่าบ่มักเบิ้ลดอกว่าเจ้าของว่าอันเอาก็เลยซื้ออัน873 ค่ะ
อื ม
ก็ FC ก็ได้หลายอยู่ค่ะ883นะเพิ่นก็ไปกลับเอาเนาะค่ะแตก 3ตัวแต่เจ้าของหักบ่ได้นำเขาดอก
ครับ
<laughs> ค่ะมีแต่บอกคน10งวดค่ะแต่ว่าส่วนมากก็เลข2ตัว3ตัวนี่เพิ่งได้ค่ะงวดเมื่อกี้นี่แหละ
สิบ สิบงวดคือ10งวดติดเลยแหละครับเจ๊แจ๋
10งวดติดค่ะ10งวดติดเลยแต่ว่า
ฝันเอาหรือว่า
ฝันค่ะเป็นฝันแน่แล้วก็เจ้าของก็เฮ็ดบายศรีนำค่ะ
อืม
ค่ะรับงานบายศรีเนาะ
ครับ
เวลาเฮ็ดบายศรีค่ะแม่บายศรีเพิ่นสิมาบอก ค่ะ
โอ้ มาบอก
ใช่มาบอกตอนเราทำค่ะ
ตอนเรากำลังทำ
ตอนเฮาเฮ็ดบายศรีแหมค่ะเพิ่นก็สิเข้ามาบอกในจิตแหม
ครับ
ค่ะขึ้นมาบอกว่าเป็นตัวไหนตัวไหนจังซี่แหมค่ะ ไปงานไหนงานไหนเฮ็ดบายศรีก็แม่บายศรีเพิ่นสิลงมาบอกตลอดค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเข้าแค่สองตัว แต่เพิ่นให้สามตัวนั่นล่ะค่ะเฮาก็กลับตัดเลนเอา
เวลาแม่ใบสีมาบอกนี่คือแม่นตลอดเลยแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นเวลาที่เฮ็ดบายศรีค่ะ
อืม ต้องจ้างใบสีดูๆตอนนี้
<laughs> เพราะว่ารับเฮ็ดค่ะ รับเฮ็ดแม่บายศรีค่ะรับเฮ็ดบายศรีจัดงานค่ะ
อืม ครับ
ทุกอย่างค่ะทั่วราชอาณาจักร
คือแม่ใบสีมาให้เนี่ยก็คือช่วงที่มาเฮ็ดนี่ก็คือมันสิมีสมาธิแล้วก็คือเพิ่นให้เลยแม่นบ่
คือ แม่นค่ะ เพราะว่าเวลาเรานั่งเฮ็ดเนาะมันมีสมาธิในการเฮ็ดบายศรีเพราะว่าทุกครั้งเฮ็ดบายศรีจะต้องยกขันแม่บายศรีตลอดค่ะ แม่บายศรีเพิ่นก็สิมาเทียมเฮาหรือว่ามาอยู่นำเฮาในการเฮ็ดตลอดอย่างเงี้ยค่ะเฮาก็ระลึกถึงเพิ่นค่ะอธิษฐานถึงเพิ่นอันไหนเฮ็ดบ่ได้อันไหนเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ระลึกถึงเพิ่นค่ะ
อืม อืม
แม่บายศรีเพิ่นก็สิมาสอน
ล่าสุดก็ไปเฮ็ดให้ปู่ศิลาก็เพิ่งกลับมา
แม่นค่ะเฮ็ดขันบักเบงน้อยค่ะเร่งงานกันอยู่ว่าซั่นขันบักเบงน้อยก็หลวงปู่ศิลาก็ได้ไปเฮ็ดค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่างานหลวงปู่ศิลาก็เฮ็ดสามครั้งแล้วค่ะ ของหลวงปู่ศิลาเนี่ยไปเฮ็ดสามครั้งครั้งล่าสุดนี่ก็ไปเฮ็ดขันบักเบงคือล่าสุด
อืม คือได้ยินว่าอั่นมีต่างประเทศลางเที่ยเพิ่นก็มาบอกต่างประเทศได้เฮ็ดตอนนั้นก็ได้ตอนนั้นเลยก็มีแม่นบ่
ก็ แม่นค่ะ ถ้าเฮ็ดตอนใดก็ได้ตอนนั้นจั่งซี้แหมแม่บายศรีเพิ่นสิมาบอกเองค่ะเพิ่นสิมาในจิต
อืม
เวลาเราเฮ็ดเรามีสมาธิในการเฮ็ดบายศรีเพิ่นก็สิมาบอก มันจะขึ้นมาเองนะคะ ในจิต
ค่ะ
ค่ะสามตัวค่ะ
เพราะว่าตอนนั่งเฮ็ดแปรเสียอยู่หันมันจะนิ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะเฮานิ่งแล้วเรามีสมาธิในการเฮ็ดค่ะ จิตเฮาจะอยู่กับแม่บายศรีตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ กับใบตอง
เพิ่นก็สิมาคล้ายคล้ายๆว่าสิมีได้ยินในหูเลย
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ มันสิเป็นแบบว่าเส้นขึ้นมาเองเลยจั่งซี้แหมแม่บายศรีเพิ่นสิเฮาก็บ่รู้หรอกเพิ่นสิมาบอกช่วงจังหวะใดเวลาใด
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาได้สมาธิอย่างงี้แหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็จะขึ้นมาบอกบางครั้งก็ขึ้นมาปึ๊บเฮาต้องรีบจดไว้เลยค่ะว่าขึ้นบอกตัวไหนเพราะบางครั้งคือเฮาก็เฮ็ดเรื่อยๆตลอด
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะลืมจั่งซี้แหมค่ะ
คืองวดก่อนนี่เพิ่นมาบอกจั่งใดค่ะ
งวดก่อนนี่บ่ได้เฮ็ดบายศรีค่ะ แต่ว่าฝัน
อ๋องวดก่อนเป็นความฝัน
ค่ะแม่นเพิ่นกระซิบค่ะเป็นพระพุทธรูปนี่ล่ะค่ะองค์ประมาณส่ำนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะส่ำฝ่ามือนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นเป็นพระพุทธรูปเด้เพิ่นก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะและเห็นปากเพิ่นขยับ
อืม
ก็เลยเอ้าเพิ่นขยับปากเฮ็ดอิหยังเพิ่นสิบอกอิหยังเฮา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยย่างเข้าไปแล้วก็เอาหูค่ะ ไปฟัง เพิ่นก็เลยบอกว่า883
บอกสามตัวเลย
แม่นค่ะงวดเมื่อกี้เนี่ยบอกสามตัว883กระซิบบอกเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยพิมพ์ไว้ย้านเจ้าของลืม
ในฝันน่ะ
แม่นค่ะย้านเจ้าของลืม
แต่ว่าเวลาฝัน
ค่ะ
ค่ะ
นี่แม่นตลอดเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ เพราะว่าบางครั้งก็ปู่กับย่าก็มา แต่ส่วนมากปู่จะบ่ค่อยเว้าส่วนมากย่าค่ะย่าสิเป็นคนมาบอก
อืม
เพราะว่า ปู่เพิ่นสิให้ย่าเพิ่นรับผิดชอบจังซี่แหม
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนตัวเด้อค่ะ เพราะว่าถือคิงกันกับย่า
ค่ะ
ค่ะ งวดที่ออก23น่ะ ย่าบอกมาเว้าเลย โอ้ยจะเป็นทุกข์เป็นยากหลายย่าเอ้ยยามใดสิรวยนำเขาว่าซั่น
ค่ะ
32ว่าซั่นตะโกนมาจังซี่เฮาก็เอ้าตกใจเนาะเอ้ามาสิแม่นหรือบ่แม่นแล้วคือบอกคักแน่แท้ ค่ะ ก็เลยไปบอกเขาค่ะ แล้วบอกว่า3223น่ะซื้อล่างตัวเดียวเลย ถ้ามันจะออกก็ คือเฮากับปังเลยบ่ต้องไปซื้อบน
ค่ะ
ซื้อเน้นล่างเลย ก็เจ้าก็ถือกันอยู่ค่ะ
มันก็มาล่างอีหลี
แมนมาล่างอีหลี23 ตรงๆ
ตั้งแต่เพิ่นมาให้โชคอยู่นี่จักงวดแล้วก็ค่ะ
10งวดแล้วค่ะ
10งวด
ทั้งแม่ใบสีพร้อม ทั้งความฝันพร้อม
อืมก็คันแม่บายศรีบ่มาก็จะเป็นความฝัน
ค่ะ แมนจะเป็นความฝัน แต่ใกล้ๆมือดอกค่ะ ส่วนมากเพิ่นสิมาใกล้ๆมือ
ในความฝันน่ะบ่ค่ะ
ในความฝันค่ะ แต่ว่าถ้า
10 งวดนี่ติดเลยบ่ค่ะ
ติดค่ะ10งวดติดเลย ค่ะ
วันที่16นี่ได้ไปเนาะ
16บ่ทันได้ฝันค่ะ แต่ว่ามาขออยู่ ภูมิของเบิกทรัพย์อยู่นี่ค่ะ
โอ้
ค่ะเมื่อกี้นี่จุด
ปูมาเมื่อวานเด้มื้อนี้มาบังเอิญเนาะ
ว่ามื้อนี้ก็มาบังเอิญค่ะ จุดธูปแล้ว จุดธูปขอ เพราะว่าบ่เคยมาขอ ค่ะ
อันนี้มาครั้งแรก
เป็นครั้งแรกที่ว่ามาขอ มาดูอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่ามาขอ ค่ะ
ค่ะ
รอบนี้ก็เลยได้มาขอ ให้ FC ก่อน เพื่อบางเทื่อบ่ฝัน
แต่ว่าสำหรับ ค่ะสำหรับความฝันกับแม่บายศรีงวดวันที่16นี่เพิ่นยังบ่มาแม่นบ่ค่ะ
ยังค่ะ ยังบ่ทันมา
แต่ว่ามาขออยู่กับปู่กับย่าอยู่ภูมินี้
แต่ ค่ะ แมนแต่มื้อนี้มาขอค่ะ ในอยู่ภูมิของเบิกทรัพย์
ค่ะ
ค่ะ จุดธูปขออธิษฐานขอกับเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ ขอแบบเดิม
อืม
แบบที่เคยขอ แต่ว่าก็ถ้าความฝันนี่ถ้าใกล้มือเด้อค่ะ จังจะฝัน ค่ะ
ต้องรอติดตาม
แมนต้องรอติดตามอีกทีหนึ่ง
เอานี่ละเอาเบอร์โทรไว้เนาะ
ค่ะ
ไปเบอร์โทรยกสูงๆแม่
เพราะตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
เจ๊บัดนี้
เลขธูป ที่ขอเมื่อกี้นี่ค่ะ กับปู่กับย่า
เพิ่นอยู่ไกลกันกับเฮา
มาขอน้ำจุลานถ้ำ
โทรถามบ่เนาะ
แมนค่ะ อยู่ลานธรรม
จ้าโทรถามเอา
ค่ะ
ก็คือ อยู่ไสจ้า
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อยู่ขอนแก่นโอ้ไกลกัน
ค่ะ
บ่
โทรเอา
ก็
ไก่ครับแค่ปากซอยครับ
โทรเอา
<laughs> แค่ปากซอย
แค่ปากซอย
คันจังใด
เออ
คันบ่ได้ เห็นกันก็สิโทรเด้อค่ะโทรเอามาฝาก
ได้ค่ะ
FC เพอ FC เพิ่นก็สิรอหลาย
ได้ ค่ะ เมื่อถ้าว่าฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
จังได้แนวทางในความฝันอีกทีหนึ่งเพราะเป็นคนที่ฝันแม่นอยู่
คันบ่ได้ก็คือเอาชุดนี้ ค่ะ
ค่ะ
ฝันเจ๊เจ๊แอหรือ
บ่ดังจักเที่ยว่า
แม่น
ว่าเจ๊เอ
ไม่ดังสักที
แจ๋
บอกคนเนี่ยแต่บอกกับบ่ดัง
เจ๊แอบ่
แจ๋ครับ
จักเทื่อค่ะ
ฮะ
โอ้ขอดังเลยเนาะเจ
แจ๋
แม่นงวดนี้ขอดังเลยค่ะ
เนาะ โอ้
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีช่องเนาะ
<laughs> ไอ้มันปังเลย แม่นค่ะบ่ค่อยมีช่องไป
เจ๊ยังก่อน
เจ๊แจ๋
แจ๋
เจ๊อาจารย์โอ
เอาข่าวเนาะบ่ค่อยมีช่องไปเอาข่าว
อาจารย์โอ
ค่ะ
เจ๊แจ๋อาจารย์โอ
เป็นอาจารย์โอละตอนนี้
อ่ะ
ค่ะ
FC พิมพ์รอเด้อหรือว่า FC สิโทรไปโดยตรงก็ได้คัน
มอไซค์มาจัดแต่ว่าเลยทั้งคู่เลย
หรือแอดมินคันมีเวลาแอดมินก็สิโทรถามสัมภาษณ์มาฝากเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนมือเลขออกนะคะประมาณนั้นมือสองมือก่อนเลขออก
ก็ ค่ะ
เพิ่นให้หางเดียวเลยบ่ค่ะ
สิฝัน แม่นค่ะ หางเดียวเลย
โอ
ถ้าในความฝันคือหางเดียว
้
แต่ส่วนมากก็จะได้แค่สองตัว
อืม
แต่ว่ามีงวดเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
เออ
บอกสามตัว
ได้สาม
แม่นค่ะสามตัวเลยก็เลยว่าเอ้า โอ้มันสิแม่นอีกบ่น้อก็ยังสงสัยอีกอยู่เด้
ค่ะ
ค่ะก็ยังบ่เชื่อเจ้าของอีกอยู่เด้
อืม
ค่ะตั้งแต่งวดไอ้ที่ว่าย่ามาบอกแล้ว32อะนะคะ
อืม
ก็ยังบ่เชื่อเลยค่ะ
บ่ซื้อ
ก็ออกอีหลีก็บ่ซื้อค่ะแม่นออกอีหลี
ออกอีหลี โอ้ ย
อาจจะเป็นดวงเพิ่นให้บอกคนจังซี่ก็ได้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะเจ้าของก็สิซื้อบ่ได้ให้บอกคนแต่ว่าเราก็บอกอยู่ค่ะบอกอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ว่าออกช่องหลาย
ให้บอกบุญ
อืม
ค่ะ
มัน
แม่น
ออกช่องเจ้าของมันเลยคนเห็นมาหลาย
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
อันนี้ระบาดสีดังเพราะว่านี่ก็
มีแต่ช่องเจ้าของ
สีปวดเนาะเสียดายเนาะ
ส่องยังไง
ออก
คันแม่น
ค่ะ
แต่ช่องเจะคล้าของครับช่องน้อย
ได้มาเนาะ
แม่นช่องน้อยๆช่อง
อืม
ๆช่องอาจารย์โอเ
เจ้าของ
บายสี
จ๊แจ๋จอจาน
เจ๊แจ๋อาจารย์
เอาเฮ็ดบายสีพร้อมบ่จ้ะ
เจ๊แจ๋อาจารย์โอ
แม่นค่ะ
แดงเจ๊แจ๋ไหมครับ
เฮ็ดบายศรีแล้วก็
บ่ได้ว่าโอดิ
ตามงานบวงสรวงได้ทุกอย่างค่ะ
มันบ่เป็นแม่จัตวาคือกัน
แจ๊
อ๋อ
บ่ว่าจะบวงอิหยังค่ะ
แจ๋
อาจารย์โอก็เป็นพราหมณ์บ่จ้ะ
ได้เบิดซุอย่างแม่นค่ะอาจารย์โอก็เป็นพราหมณ์
ติดต่อได้เนาะพราหมณ์บวงสรวง
เม็ดเดียวโคโลเลยบ่เจ๊แจ๋
เม็ดเดียวเลยค่ะ
ป้าดข่อยมาพ้อเจ้าข่อยคือคักแต่บัด
ค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็บ่ได้บอกไปหลายตัวค่ะบอกตัวเดียวเลย
อืม
โอ
ถูกก็ถูก้ค่ะให้มันปังเลยหนูว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ
แม่นอยู่ คือ
อ่ะขอบคุณเจ๊แจ๋เนาะ
ตัดเอา
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
รอเม็ดเดียว
ค่ะ
มือใกล้ๆมือเนาะจ้าเนาะ
แม่นค่ะรอเม็ดเดียว
เอาใครรอความฝันกับรอเลขแม่
ค่ะ
บ่กล้าใกล้เลยว่าเม็ดเดียว
บายสีให้พิมพ์รอไว้เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลข
คน
844 บัดนี้
จุดทูปมาขออยู่พุ่ม
เพราะว่าหันมัน 388
ร้านทำเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
เนาะ
มาบังเอิญพร้อมด้วยเนาะ
อ่ะขอบคุณหลายๆจ้า
บัดนี้8
แม่น
มื้อนี้เนาะ